สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ มาเจอคุณตาซามูไรครับ บุกเมืองภูเขาไฟ นี่ komatsu PC สองร้อยขีดห้านะครับ ยังรออยู่เลยพี่น้อง ผ่านมาเจอข้างทางนี่จัดให้หน่อย โอ้มันคนยาว งานเคลียริ่งนะงานเคลียริ่ง เป็นรุ่นที่หาดูยากเหมือนกันปัจจุบัน สวดทรงองค์เอวยังรอครับ เครื่องยนต์นั้นหกสูบเครื่องยนต์โคมัสุนะครับรุ่นนี้ น่าจะ หก ดี เก้าห้า อะ <laughs> ปั๊มโคมัสุ กำเนิดเกิดที่แดนซามูไรร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า Made in Japan ไหมน้อง นี่เป็นรุ่นห้านะปัจจุบันโคมัสึก็เป็นรุ่นสิบแล้ว โอ้ นี่ครับเคลียริ่ง ต้นกฐินนะครับต้นกฐิน ช่วงล่างเต็มพี่น้องตัวเดินใหญ่มาก roller เจ็ดตัว carrier สองการ์ดข้างละตัว ตัวเดินน่าจะไฮเดดนะ ไฮเดดหรือไฮดาร์กโอ้ มีลาย ไฟปิ้งให้พร้อมครับ บั้นท้ายสีน้ำเงิน เอ๊ะ ค่อยๆแซะครับ จริงๆแล้วน้ำหนักเขาอยู่ประมาณตัวนี้เบียดเบียดยี่สิบตันนะครับ มีทั้ง control ยาวและ control สั้น โอ้ติดลายแยกให้พร้อมเลยอ๋อ โอ้โอ้ ต้นไรเอ่ยระวังด้วยหมอ <laughs> อ่ะนิ่มๆครับ โอ้ น่าจะต้นกฐินนรงค์ที่ สวยครับต้นสวยอยู่ เครื่องยนต์ก็ มีควันนิดๆครับถือว่าหาดูยากนะ ใบแท็กอยู่ที่หกสิบครับ หกสิบ เอวใหญ่ โอ้ถ้าเป็นร้อยยี่ขีดห้านี่ก็ สี่ ดี เก้าห้านะ หก ดี เก้าห้าเนาะ <laughs> หกสูบเทอร์โบ direct injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ เอ๊แรงม้าอยู่ที่เท่าไหร่ น่าจะประมาณร้อยสามสิบนะ ปั๊มโคมัสึ จะมีบั้นท้ายหรือว่าตูดแดงก็มีครับนี่บั้นท้ายสีน้ำเงิน โอ้ เอไม่มีน้องเอช่วงนี้อากาศหนาวที่บุรีรัมย์ เอา คนขับฝีมือครับ วันนี้เข้ามาในตัวเมืองบุรีรัมย์ก็เจอจัดให้หน่อย โอ้ต้นจามจุรีแล้วก็ต้นมะขามเทศ นี่ครับเยอะแยะเลย ต้นบักแต้ต้นมะขาม ต้นอาลางต้นยูคา เสียงนิ่มครับ เอ่อ หก ดี เก้าห้า เนี่ย เอ๊ะอยากให้เขาเดินหน่อยคุณตาซามูไรนะพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าครับ ใกล้ๆปีใหม่ก็จะส่วนใหญ่รถขุดก็จะหยุดกัน เครื่องเดิมปั๊มเดิม เอ๊ะปุงกีห้าฟันครับปุงกีนี่จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ โอ้โห ช่วงล่างยังเปรี้ยครับ เออ โอ้เล่นต้นมะขาม อ่ะ ลงประตูขับเลย ปุงกีอาจจะมีหลวมหน่อยครับ สวดทรงองค์เอวกระจกยังอยู่ครบครับถือว่ายังหล่ออยู่ครับสำหรับคุณตาซามูไร โอ้เจอต้นใดต้นงิ้วเปล่านะ อ่ะให้รถกระบะออกก่อน ถอยไปครับ โอ้โห ต้องค่อยๆครับ ถือว่าสภาพยังสมบูรณ์อยู่ อ๊บ ค่อยๆหักเพราะว่ามี สายไฟหรือว่า ไฟฟ้าแรงสูงเลยครับ เอ๊ะทำไมตัวเดินใหญ่มากเลย อ๋อเวลากดมีโหลดนิดๆครับมีควัน เอ๊ะวันก่อนเห็นไปขุดสระนั่น อ่ะกดครับกด เป็นรุ่นห้าที่ปัจจุบันก็จะ ไม่ค่อยจะเคลื่อนที่พี่น้องเอาไว้ตักหินตักทรายหรือว่า ร้านรับซื้อของเก่านะครับ control ยาว ปั๊มนี่ปั๊มนิ้วแล้วนะครับนะปั๊มนิ้ว ไฟฟ้าน่าจะตัดหมดแล้วแหละ อ่ะ โอ้คนขับแก safety ดี แกใส่หมวกใส่รองเท้า safety นะครับ ก็ใส่ถุงมือ คนตัดก็ตัดไปตัดฟืนครับ อ่ะกระดึบหน่อย โอ้โซ่เต็มอยู่ ก็ปัจจุบันค่าตัวครับค่าตัวรุ่นห้าเนี่ยจะ ไม่แรงเนาะไม่แรง ยังมีปล่อยอยู่ครับนะ อยู่ที่สามแสนสี่แสนห้าแสนหรือว่าสองแสนกว่าก็มีครับสองแสนปลายปลายตามสภาพนะ คันนี้นี่ยังยังเปรี้ยอยู่นะ ค่อยๆดึงครับ ดูคนขับ แกขับฝีมือนะนี่ แต่เจอ control สั้นนี่อร่อยเลยครับ ค่อยๆลากมา ช่วงนี้จะเข้าปีใหม่ก็จะจะทำงานอยู่กับที่ครับนะ นะครับจะ ไม่ค่อยจะเคลื่อนย้าย เพราะว่ารถเยอะ รถเยอะ ก็หลังจาก รุ่นรุ่นห้าเป็นเครื่องโคมัสึนะครับหรือว่าโคมัสุนะ อ่าบางญี่ปุ่นเรียกโคมัสึเนาะ คนไทยเรียกโคมัสุอ่า สุสู้ได้หมดนะครับอ่า ว่ากันไป พอรุ่นหกนะครับรุ่นหกจะเป็นเครื่องขมิ้นนะครับแล้วก็เครื่องโคมัสึด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะไม่มีครับนะโคมัสึเครื่องเครื่องของเขา ไม่แน่ใจว่าแต่ก่อนก็ ดีนะครับเครื่องโคมัสุเครื่องดี เครื่องจะเหลืองอารามเลย ปัจจุบันก็จะเป็นคอมมินแล้ว เคลียริ่งครับงานเคลียริ่ง น่าจะงานเหมาเนี่ย เยอะครับเยอะ อ่ะบิดตัวนะครับบิดตัว โอ้ช่วงล่างไม่มีผุนะพี่น้อง อ่ะลุยต่อพี่น้อง เอาออกเบิดเลยบ่ เรียบเป็นหน้ากลองเลย โอ้ เมาจากแสน อ่ะ โอ้ เอาออกหมดนะพี่น้องแถวนี้ครับนะ โอ้ได้ฟืนเยอะเลย น่าจะ ช่วงนี้วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบน่าจะทำสองวันแล้วนะแล้วก็หยุด เอ๊ะดูเขาล้มไอ้ต้นจามจุรีหน่อยดิ ไหวไหม ก็อาจจะไม่เร้าใจนะพี่น้อง พอผ่านมาเจอก็จัดให้หน่อย แต่ย้อนแสงโอ้จามจุรีนี่ใหญ่ครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ถือว่าหาดูยากครับคุณตาซามูไร อ่า ค่อยๆบุกไปครับ แม่อยากจะดู ไอ้ต้นนี่นะต้นใหญ่ครับใหญ่มากเลย นี่ครับ จามจุรี เวลาหมดหมดเวลาครับ เพราะว่าโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นมะขามต้นมะขามนี่รากแข็งนะครับแข็งโป๊กเลย อืม สู้ไหม ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ